โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาว yutuber ทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่สี่จตุรเทพนะฮะ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เรามาดูฮะคนแรกฮะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่ขอนแก่นนะฮะ
นี่ถ้าย้อนไปสักสิบห้าปีแล้วนี่เดินไปไหนไม่ได้นะฮะ
ไม่ไม่ทำไมครับสาวกรีดเหรอครับ ตก
สั่งมา
ตกท่อไอ้เหี้ย
ขาเป๋ฮะ
อะไร
ขาหักฮะขาเป๋
นี่ไอ้เหี้ยท่อเนี่ยไอ้เหี้ยล่วงนะเนี่ยล่วงนี่
โอ้ขาเป๋ฮะขาเป๋อยู่ฮะ
เออ เราอะชงให้หวานๆเลยเนี่ย
อ่าอีกคนนึงฮะ นี่ฮะบอบุ๊กฮะ โจอี้บุ๊กสกายฮะโอ้โห
เฮ้ยเราเราข้ามนะข้าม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 
ถ้า
ระวังอ่าไล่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 แบบโดนตึ้งนะตึ้ง
ถ้าย้อนไปสัก ถ้าย้อนไปปีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นี่เขาไม่อยู่นี่นะฮะ
โอ้ยอยู่ไหนครับ
ผมรู้สึกจะไม่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ แต่ชื่อเสียงเขาแบบจะฉ่อนนะฮะดังกระฉ่อนนะ
ชื่อเสียงทางที่
เอ้ยตัวตัว
ดี
ตัวเปิ้ลเปิ้ลแข็งแรง
นี่ฮะอนันดาเพื่อนซีเราครับอนันดาอยู่ที่แฮมฮะไม่ขออนุญาตไม่ถ่ายเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะกำลังมีข่าวอยู่ฮะ
สวัสดีครับผม เล่นหนังเขาเลยเขาเล่นหนังอยู่
อีกคนหนึ่งฮะที่พลาดไม่ได้เลยนะครับโอ้โหผู้ยิ่งใหญ่ฮะของเราฮะ ที่ทอดทิ้งจังหวัดของเราไปนานนะฮะปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครครบแล้วฮะกลับมาไม่มีใครรู้จักอะฮะ
ทอดทิ้งจังหวัดเราไปนานเลยเหรอ
โอ้โหฮะพี่
เฮ้ยอะไรมึงทิ้งนานจังวะ
พี่เต้ยฮะพี่เต้ยของเราเองฮะ
GMM ครับ
ดีเอ็มเอมมี่ส่งเข้าประกวดนะฮะทุกวันนี้ก็ยังหาทางเดินเองไม่ได้ฮะ
ครับผม
เฮ้ย เอาสักคำหน่อยดิ
อ๋อเทปเก่ายังไม่ได้ออกเลยฮะ
วันนี้เราไปร้านไหนฮะ
ไม่รู้มึงพากูเดินอีกสัตว์
ลาสซี่ลาสซี่ลาสซี่
โอ้เดินไกลไอ้เฮียครับ
แปลว่า ผู้ดีผู้ดี อ่า ผู้ดีผู้ดี
ก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ
นี่เราระดับนี้เลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้แม่งอาจจะตรวจเข้มบัตรนะ กูไม่ได้เอาบัตรมาด้วยนะ
ใครจะเอามาวะ
อ่าลองดูลองดูนะถ้าไม่ได้คือไม่ได้
ใจจะตรวจบัตรมึงแล้วกัน ไม่เดี๋ยวกูพาเข้าก็ได้ถ้าเขาตรวจบัตรอ่ะเดี๋ยวกูพาเข้าเหมือนสมัยมห้าไงเออเออ
มึ โอเคโอเค มึงซีใช่ไหม มึงซีใช่ไหมโอเค
กูเปิดให้เอง
กูว่าเขาตรวจบัตรกูลืม แล้วก็เราก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยรอบสามรอบสี่แล้วเราก็อดแดก
ไม่ตัวดำไม่มึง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 กดมึงกด stop